เราหันไปดูทางสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ เพราะว่าภาพที่เห็นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา เห็นแล้วค่อนข้างสะเทือนใจค่ะ ที่รัฐที่เมืองบัลติมอร์นะคะ เกิดการจลาจลขึ้นมา การจลาจลครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้น เพราะเหตุการณ์การเหยียดผิว จริงๆแล้วต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา มีผู้ชายคนหนึ่งผิวดำชื่อว่าเฟรดดี้เกรย์ ถูกตำรวจนั้นจับกุม และด้วยลักษณะการจับกุมนั้นก็คือจับมือไขว้หลังแล้วก็รัดนำแฮนคัฟเนี่ยนะคะเข้าไปรัดที่ข้อมือสองข้างไขว้หลังไว้ ปรากฏว่าเขาก็บ่นว่าเขาเจ็บหลังเขาปวดหลังเขาเจ็บหลังช่วยเอาเอาไอ้ที่พันเนี่ยออกออกไปสักทีหนึ่งเขาปวดหลัง ปรากฏว่าตำรวจไม่ฟัง เขาได้รับบาดเจ็บที่ไขสันหลัง และผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นั้นเฟรดดี้เกรย์เสียชีวิตค่ะ วันนี้คือช่วงระยะเวลาวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ เกิดมีการจัดงานศพของเฟรดดี้เกรย์ขึ้นมา แล้วก็ในที่สุดแล้วมันจบด้วยภาพเหล่านี้แหละค่ะคุณผู้ชม นี่คือภาพเหมือนกับ ซี วี เอส จริงๆแล้วเหมือนกับบูธหรือว่าสันบ้านเราเนี่ยขายของเป็นขายยาด้วยขายเวชภัณฑ์พวกเครื่องเอ่อประทินผิวทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะ ก็มีการเผา ซี วี เอส ขึ้นขึ้น แล้วก็เผารถ แล้วก็โยนก้อนหินใส่ตำรวจ มีตำรวจบาดเจ็บเจ็ดนายนะคะเจ็ดนายทั้งหมดหนึ่งในเจ็ดนั้นบาดเจ็บสาหัส ภาพที่เห็นนั้นก็คือการปล้นสะดมและเกิดขึ้นกลางวันแสกๆค่ะ เมื่อบ่ายโมงตามเวลาท้องถิ่นเมื่อวันจันทร์เนี่ย ก็คือเขายังไปรวมตัวกันที่งานศพของเฟรดดี้เกรย์อยู่เลย แต่ปรากฏว่าพอตกบ่ายปุ๊บ มีการปลุกระดมกันว่าจะมีการจลาจลให้มารวมตัวกันเพื่อเอาคืน และเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ นี่คือตำรวจจลาจลที่ถูกส่งเข้าไปนะคะ ไม่ได้ยิงกระสุนจริง แต่ว่าเป็นกระสุนที่ปล่อยแก๊สน้ำตา ก็มีการสลายการชุมนุมไป เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งอัยการสูงสุด รวมไปถึงนายกเทศมนตรี รวมไปถึงผู้ว่าการรัฐออกมาประกาศภาวะฉุกเฉินค่ะ แล้วบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าอับอาย น่าเวทนาจริงๆ ไม่นึกเลยว่าเมืองบัลติมอร์จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ คุณผู้ชมจำได้นะคะ ถ้าย้อนกลับไปถึงเฟอร์กูสัน ก็มีเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้ว เหตุการณ์นี้ใหญ่กว่าเฟอร์กูสันเยอะ เพราะว่าเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าจำนวนประชากรก็มากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งจำนวนประชากรที่เป็นคนผิวดำที่ไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้อัยการสูงสุดคนล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งรับตำแหน่งเมื่อเช้าวันจันทร์นี้เอง เข้ามารับตำแหน่งก็เจอเรื่องนี้แล้วก็ยอมรับว่าการ การที่มีการความเป็นห่วงที่เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ สำหรับตำรวจผิวขาวกับคนชุมชนผิวดำเนี่ยเขาจะเข้าไปดูเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามีหลายต่อหลายเมืองที่ประสบกับปัญหาในลักษณะนี้ และยิ่งเกิดปัญหาแบบนี้ก็ยิ่งสร้างให้สิ่งเหล่านี้มันยิ่งใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ เป็นหนองที่เฟอะฟะขึ้นไปเรื่อยๆ และไม่สามารถที่จะรักษาได้ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพบรรยากาศที่บัลติมอร์ล่าสุดนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันตั้งแต่ช่วง ตีสองตีสามตามเวลาท้องถิ่นก็ยังมีการเผา สะดมกันอยู่อยู่ในเมืองบัลติมอร์นะคะมีรถถูกเผา มีตึกถูกเผา มีบ้านเรือนถูกเผา เพราะฉะนั้นเขาก็ยังรับมือกันอย่างต่อเนื่องถึงเช้ารุ่งขึ้นของวันอังคารนี่แหละค่ะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่มาฝากกัน